สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Up to Siwa Channel นะครับ แล้วแต่ศิวะนะครับ วันนี้นะครับพามาชมงาน มหกรรมถนนคนเดินและวันเกษตรนะครับ 2567 นะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 กันยายน 2567 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2567 นะครับ ไปเยี่ยมชมในงานกันเลยครับ ตามผมมาไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ ไปเลย ตรงนี้เป็นทางเดินเข้านะครับ งานเกษตรก็จะมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ใครต้องการต้นไม้ก็มางานนี้ได้นะครับ มหกรรมถนนคนเดินและวันเกษตรนะครับ อันนี้เป็นโซนสินค้านะครับ พวกเสื้อผ้า พวกเครื่อง อุปโภคนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเด็กเล่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่พาครอบครัวมาเล่นได้นะครับ 3 2 1 ตรงนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับ มีอาหารมากมายนะครับ ใครต้องการที่จะ มาชิมมากินได้เลยนะครับ 27 กันยายน ถึง 6 ตุลาคมนะครับ นี่คือร้านขนมเบื้องนะครับ มาถึงแล้วนะครับ พิซซ่าจิ๋ว มีพิซซ่าอันเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ10 บาทเลยค่ะ
10 บาท พิซซ่าจิ๋ว อยากกินผัดไทยครับลองดูครับ เอาผัดไทยหนึ่งครับ
2202 098 761
และซื้อน้ำลำไยก่อนนะครับ น้ำลำไยหนึ่งครับ พอดีหิวน้ำก็เลยต้องแวะซื้อน้ำลำไยนิดนึง
เดี๋ยวจะดึกแล้วจะไม่มีที่นั่งจะแน่นไปหมด
ตรงนี้มีให้อาหารช้างด้วยนะครับ20 บาทนะครับใครต้องการที่ จะให้อาหารช้างได้นะครับ ไปต่อเลยครับ 2 1
เสียงเขาได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน้องเออ ช่าง
ครับสำหรับบรรยากาศในงานนะครับตอนนี้ผมก็ได้ซื้อของมาได้เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปรับประทานกันนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับ Up to Siwa Channel แล้วแต่ศิวะนะครับแล้วก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับ มหกรรมถนนคนเดินและวันเกษตรนะครับมาเยี่ยมมาชมได้นะครับตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2567 นะครับจนถึง วันที่ 7 ตุลาคม 2567 นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ